ราฟาเอล skill ของเธอนั้นทำได้แม่งทุกอย่าง
邪悪を駆逐し
เปิด map ก็ได้ heal ก็ได้ stun ก็ได้ และสุดท้ายชุบเพื่อนก็ได้ ความสามารถของนางนั้นมีความสามารถที่หลากหลายมาก และสามารถทำการช่วยเพื่อนและ support เพื่อนๆได้อย่างโคตรโหดโคตรเก่งโคตรอันตราย แต่ก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไมราฟาเอลเป็นตัวละครราคาที่ถูกที่สุดในเกม ที่จริงมันมีตัวละครที่ถูกกว่านี้แหละ แต่ว่าสำหรับผมคือเป็นตัวละครที่ถูกมากๆเลย โอเค งั้นเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่านะครับ โอเคเจอกันในเกมนะครับ แม่ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีตัวตึงกว่าที่คิดแฮะ คือไม่ใช่อะไรนะ อีกฝั่งมันมีเบนอะเบนมันก็เบนทั้งชูเนี่ย ชูนั่นแหละสองตัวละครนั่นแหละแล้วฉันน่าจะเป็นตัวตึงมั้งคิดว่านะ แต่ว่าเบนเนี่ยสิคนใดอะดิ
未知なる明日
โอ้แล้วก็อาจจะไม่แน่ไอ้เบนนี่มันอาจจะเป็น main ของมันเลยก็ได้ มันเขียนเบนซึ่ง คิดว่ามันน่าจะโหดแหละคิดว่านะ เอาเถอะทำไงได้ ค่อยเจอกันไปทักกันในเกมดีกว่า โอเค แล้วก็ skill หนึ่งของเราเนี่ยสามารถทำการเช็คพุ่มได้นะ อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นเกม ไม่ใช่ต้นเกมต้นวิดีโอสิ เปิด map เพื่อน เพื่อน นี่โอ้ย แรงโคตร
光は永遠に消えません。
แต่ยังดีที่ข้อดีของเราคือมันไม่ค่อยเสีย mana เท่าไหร่ แล้วก็สามารถทำการไป ฮิวก็ได้นะ skill 2เรา
失って
แต่ถ้าเกิดว่ามันวินาทีแค่ไม่กี่วิคุณไม่ต้องใช้หรอก แต่ที่แน่ๆคือรู้สึกเริ่มรำคาญพวกนี้แฮะ โอ้โห มาฮิวแล้วก็เพิ่มเลือดหน่อย นี่ skill เราสามารถเปิดใช้กี่ทีก็ได้แต่โอ้ยฝั่งก็แรงโคตรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เรียบร้อย อะไรไม่ต้องมาไม่ต้องมานี่เลย กลับก็ได้วะ เนี่ยมันมายากไอ้ตรงที่แบบเพื่อนเรามันไม่ค่อยแบบ ถอยอ่ะ แล้วงี้เราจะสู้กันได้ไหมเนี่ยฮัลโหลฮานาบิเอ๋ยแล้วฮานาบินี่ก็คนไทยนะแต่ว่าชื่อทำไมมันชื่อออกแนวจีนวะหรือว่าเราอ่านไม่ออกวะ นั่นแหละสิ อะไรเราเห็นนะโว้ย skill เรามันเช็คคุ้มได้ฮัลโหล โอ้ยตายเถอะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นตกใจหมดเลยเองไม่ใช่เทนนะอาจจะเป็นเทนแหละละอาจจะไม่รู้ นั่นแหละสวยครับ เรียบร้อยไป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 โอ้ยก่อนไปขอคลิปหน่อย ขอคลิปหน่อย โอเคก่อนไปอ่ะฮิวให้ฮิวเสร็จอ่ะไปแล้วตัวใครตัวมันนะจัดการกันเองนะฮานาบิเอ๋ย เอาตัวรอดให้ได้นะไปแล้วบ๊ายบาย วิ่งเร็ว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 นั่นแหละเช็คพุ่มไป ล้มกลุ่ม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  ฮิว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 ทำซีซีหน่อยไม่ใช่ทำซีซีทำ LE หน่อยโอ้ยแรงโคตรเลย แน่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 แม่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  ฮิวหน่อย โอ้ย damage โคตรแรงเลยเนี่ยโอ้โหพอเราไม่อยู่เนี่ยเพื่อเองอยู่ได้เนาะเนี่ยจะให้เราอยู่ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ เอ้ยตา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 ยว้าย อายไปไหนก็ไปไปครับบ๊ายบายโอ้โหเราก็ควบคุมเก่งเนาะ <laughs> โอ้ยไหวป่ะเพื่อนโอ้ยอีกฝั่งก็แรงนะบอกไว้ก่อนโอ้ย อีกฝั่งก็แรงนะ อีกฝั่งก็แรงเนาะโอ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยเราแม่งบาดเสียวว่ะ สร้างความเสียหาย AOE หน่อยเอ้ยไม่ไม่ไม่ฮิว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 เอ๊ไปไหนครับ เอ้ยเมื่อกี้เสียวตูดเลยครับใช่กลับบ้านแป๊บหนึ่งไปช่วยเลนล่างแป๊บหนึ่งนะ แล้วเบนมาอะไรกันมาฝั่งข้างล่างวะเนี่ย เอาเถอะไหวบ้างฮานาปิฮะฮิวให้ แล้วก็ทำการเช็คภูมิฮะ มันอยู่ด้วยเว้ยอยู่จริงเว้ย เอาชุบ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 10 วิ10 วิ10 วิเราก็ชุบ เรียบร้อยตามนี้ เองอยู่นี่ใช่ไหมฉันรู้นะเรามี skill check นะบอกอย่าลืมนะ อยู่ไหมไม่อยู่เนาะโอเค นาบีจ๋าหายโอ้ยแมวไอ้นี่ ตกใจหมดเลย โอ้ยโอ้โหมันแยกมอนไปว่ะ เอ้ากำลังเปิดไอ้นี่ให้เลยปะเถอะเฮ้ย ไม่มี flicker ก็เรื่องของฉันสิ แต่เราเป็นคนแท็กเองนะช่างมันเถอะ ทำไมวันนี้เราปวดหัววะ เมื่อกี้ยังยิงดีๆอยู่เลย อะไรวะเนี่ยตัวฉัน กลับดีกว่าไม่อยากอยู่ แล้วน่าเบื่อ เล่นวนตู เองยังสังหารได้อีกเหรอ เอาจริงดิ
大切に守り抜きます。
เห็นแล้วเหนื่อยแท้ว่ะ ว้าวช่วยได้จริงด้วย ฮานาบิฮานาบิฮานาบิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปไหนจ๊ะสตันไป ไปไหนจ๊ะ ฮิวฮิวฮิวด้วยเร่ง speed ด้วยโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาได้เบาเบาได้เบา เอ้ยเลล่ามาก็พวกนายมากันเยอะเกินไปLE E ก็ LE นั่นแหละถูกแล้ว รู้สึกมานาเราจะใช้มากไปแฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งโดนทุกอย่างเลยตูโอ้ยไม่น่าเข้าป้อมมันเลย อันนบีไม่ไหวหรอกถอยได้ถอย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 ถอยไปเองก็ถอยไม่ต้องถอยก็ได้ไม่ต้องถอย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 นั่นแหละไม่ต้องถอยโอ้โห เอาจริงนะพวกเราแม่งยืนกันได้ไงก็ไม่รู้3-2เนี่ยเอาจริง เร่ง speed หน่อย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 เช็คพุ่มหน่อยเช็คพุ่มหน่อยเช็คพุ่มหน่อยเอาฮิวหน่อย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  ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย3 รุม 1นะ3 รุม 1นั่นแหละทั้งฮิวทั้งฮิวทั้งอะไรทุกอย่างเลยเรียบร้อย เรียบร้อยเนาะ รู้สึกว่าตัวเราจะฮิวแรงขึ้นนะเรามี item อะไรอ๋อ โอเครู้แล้วว่าทำไมเราฮิวแรงขึ้นนี่อย่างนี้นี่เองว้าว เร่ง speed ทีมหน่อยครับเร่ง speed หน่อยเร่ง speed หน่อยเร่ง speed หน่อยเอาเช็คพุ่มมาเช็คพุ่มมาเช็คพุ่มเอาไม่อยู่เหรออ๋อมีใครตายไม่รู้มีใครตายไม่รู้ที่แน่คือชูเพื่อนแป๊บเฮ้ยไปไหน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 สร้างความเสียหายไม่เอาไม่เอาไม่เอาเบนไม่เอาเบลเมียนไม่เอาเบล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  ตกใจหมดเลย มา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 ละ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 ว้า เฮ้ยตกเทรนไปแล้ว เพื่อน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 มานี่เพื่อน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 ไม่เอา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  เฮ้ยไม่เอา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 กูแมวที่ไหนกูเป็น angel เทพธิดาช่างมันเถอะตัวอะไรสักอย่างนี่แหละเฮ้ย แล้วแล้วแล้วแหว เฮ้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 ยกูน่ากลัวที่ไหน แล้วแล้วแล้วแหว เร่ง speed จ้า ฮิวจ้าและ stun จ้า stun จ้า stun โดดจ้าแล้วก็ฮิวจ้าแล้วก็ stun จ้าเรียบร้อยทำความเสียหายเรียบร้อยเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม ทำลายหลายหกเลยดู เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะอ๋อชู เอ๊ะมาจากไหนวะเนี่ยเอาจริงนะเอ๊ะมาจากไหนวะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูเลยหรือว่า map มันบังวะ ผมไม่ได้ข้อแก้ตัวนะแต่ว่าในทางคนอื่นอ่ะคนอื่นอาจจะเห็นว่า map ผมอ่ะ map อาจจะ มองเห็นนะแต่สำหรับผมคือผมมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นมุมที่แบบมุมอับอ่ะ มุมอับกับฟิล์มอ่ะผมก็เลยแบบไม่สามารถเห็นได้ อันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะอันนี้พูดจริงนะ ผมยังมองงงอยู่เลยว่าพวกมันปะทะกันตอนไหนวะอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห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  โอ้โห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 กูทีมให้ขนาดนี้กูทีมให้ขนาดนี้เองต้องเล่นแล้ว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 นั่นแหละเองต้องเล่นแล้วโอ้โหอุตส่าห์ควบคุมให้ขนาดนี้ควบคุมให้ขนาดนี้ควบคุมให้ขนาดนี้ นั่นแหละเองยังรอดอีกเหรอเนี่ยเองยังรอดอีกเหรอเนี่ยทำความเสียหายไปความเสียหายไปเล่นไปเล่นไปอะไรครับเนี่ยเล่นไปเล่นไปเฮ้ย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  ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็จะเก็บตั้ง3คนแล้วถ้าไม่ได้ก็เป็นตัวละครเทพนะ ไอ้เจ้าไลล่าเนี่ยเอ้ยไอ้ฮานาบิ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 เดินมาเดินมาเดินมาสิวะเดินมาเดินไม่เดินอ่ะโอเคเอ้ยกูปาผิดทาง ไม่เป็นไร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 ตีตีตีเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะฮิวฮิวทั้งฮิวทั้งตีทั้งฮิวทั้งตีทั้งทำ AOE ทั้งทำไม่ใช่ AOE สร้างความเสียหายรอบตัวเอาเร่ง speed หน่อยเลยฮะเร่ง speed หน่อยเร่ง speed หน่อยอ่ะเปิด map ฮะเรียบร้อยฮะเปิด map อันนี้เปิด map ฮะไม่ใช่เปิด map ฮะเปิดความเสียหายฮะแล้วก็ฮิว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 แล้วก็ไปทำการสร้างความเสียหายใส่ creep ต่อ เรียบร้อยฮะ เอฟเฟกต์ฮิวเราก็แรงแรงจังเลยแล้วก็มีความเสียหายใส่ ไอ้นี่ไหม เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป้อมก็แรงแรงจังเลยใช่โอเคผมได้ชุบตายเกิดแล้วทำไมผมได้ชุบตายเกิดวะจะมาเถอะผมก็จะออกของตาม item หน้านี่แหละ เฮ้ยเปิด map เปิด map เปิด map ทำไมมันไม่มีผลอะไร ถ้าเราเอาน้องโนริต้ามานี่เอาจริงนะถ้าฉลามมันพุ่งชนใส่เราเนี่ยมันโคตรดีเลยนะเฮ้ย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 ทำไรครับทำไรครับทำไรครับทำไรโอ้โหควบคุมควบคุมควบคุมเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 โอ้โหเฮ้ยทีมรอดเฉยเลยเอาจริงนะเราฮิวแบบแรงโคตรเลยนะ ตัวเราแม่งโคตรฮิวแล้วโคตรแรงเลยฮิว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 เข้าไปฮิวเข้าไป ฮิวเข้าไป ฮิวอีกฮิวอีกฮิวอีกฮิวฮิวอีกฮิวอีก เห็นไหมโหเราฮิวโคตรแรงเลย เฮ้ยเบาได้เบาคาราบิเบาเบาได้เบาเบาได้เบา เบาได้เบาไอ้ไลล่าเองเป็น carry นะเองเป็น carry เองมาจากไหนครับ เองมาจากไหนครับไปไหนแล้ววะ ไปไหนครับฮะ เร่ง speed ทีมหน่อยครับโอเค ไลล่าฮะแกเสร็จฉันแน่ ทำเอลความเสียหาย AOE หน่อยโอเคแล้วก็ฮิวแล้วก็ความเสียหาย AOE หน่อยเรียบร้อย เดิน slow ไปหน่อยรอบนึง แม่ดีใจด้วยนะที่พบเจอฉันเนี่ย เพราะคุณจะได้กลับบ้านเกิดเลยทีเดียว <laughs> เอ้ยไอ้นี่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 ใครวะไอ้นี่ใครไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเธอเป็นอีนี่แน่ๆ ไอชู ไอชู ชูชาติเดี๋ยวใครคือชูชาติวะ ไม่รู้อะช่างมันเถอะรำคาญ skill มันอะ อะไร skill อะไรก็ไม่รู้ว่ารำคาญมากเลยอะ โอ้ยโคตรแรง เดี๋ยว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 โอ้ ไม่เป็นไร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 ปาทุกอย่างปาทุกอย่างแล้วติด stun ไปปาติดสเต็ปตุ้ยปาติด stun ไปอย่าตีอย่าตีโอเคเราหิวแล้วบ๊ายบาย กูรอดเว้ย กูรอดได้ไงวะ กูรอดได้ไงกูยังงงตัวเองอยู่เลย โอเค หิวได้และ เรียบร้อย แม่งชนะชิวๆเลยกู
愚かなものに
เอาจริงนะเรารอดได้ไงเรายังงงตัวเองอยู่เลยเราก็แค่กดปา skill นู่นนี่นั่นเอาจริงแต่เราก็เกือบตายนะ
守り抜きます。
เราเกือบตายจริงๆแต่ก็ยังงงอยู่แต่ว่าเรารอดเข้ามาได้ไงอ่ะ โอ้ยแม่ง ต้องไปกินยาแล้ว เป็นหวัดแน่เลยชัวร์ปราบ โอ้ยแรงใหม่แล้วโว้ย เอ้โชว์โลโก้แบบสวยๆ ระดับตำนานระดับ V เย่หรือก็คือ rank Commander V นั่นแหละ ใช่
聖なる光は
เอฟเฟกต์ CC
すべての邪悪を駆逐します。
แม่อ้าวกดผิด ตามนี้นะครับ Victory โอเค กดไลค์เลยแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันแล้วกดแชร์กันด้วยนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนผมขอไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วไม่สบาย โอเคแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายเจอกัน